คนเรียน อ่ะ โอเค <coughs> เปิดเสียงแล้วเนาะ อนุโมทนาสาธุ วันนี้หมายมีศรัทธานะ ธนัทนินเนาะ พร้อมด้วยคุณเมนี
ธนิรัตน์
ธนิรัตน์ พร้อมด้วยเมนี เป็นสะพานบุญกับเอฟซีทั้งหลายได้นำหมวกนะ มาถวายยังพระสงฆ์วัดโป่งงามนะ ดังมีรายจื้อต่อไปนี้ นางรัตนา ร่อมวงศ์นะ นางพัชยาพร มีประวัติ ได้ร่วมทำบุญหมวกไหมพรมเพื่อถวายพระสงฆ์จำนวนสามใบ เพื่ออนุโมทนาสาธุไปยังนะ เจ้ากรรมนายเวรเตวบุตรา เรียงลงนั้นมาก็หมายมีคุณลำพึง เชื่อเพตาเนาะ ก็ได้สร้างหมวกไหมพรมถวายพระสงฆ์จำนวนสองใบ ก็ขออนุโมทนาบุญสาธุ เรียงลงนั้นมาก็หมายมีคุณเกตแก้ว มั่นคง คุณรัชรี มั่นคง คุณวิไลพร มั่นคง คุณละณรงค์ มั่นคง ก็ได้ทำบุญสร้างหมวกไหมพรมถวายพระสงฆ์จำนวนห้าใบ ก็ขออนุโมทนาสาธุบุญกุศลในครั้งนี้ เรียงลงนั้นมาก็หมายมีคุณมนัส ปิมารัตน์ มิมารัตน์ ก็ร่วมทำบุญถวายหมวกหื้อพระสงฆ์จำนวนสองใบ ก็ขออนุโมทนาบุญสาธุในการทำบุญครั้งนี้ เรียงลงนั้นมาก็หมายมีคุณพชร ยุวพัฒน์นะ ก็ได้นำผ้าห่มพระพุทธรูปจำนวนหนึ่งผืน ก็ขอหื้อผลบุญกุศลที่ได้ถวายนี้ได้เป็นพลปัจจัยอยู่ดีมีสุข เรียงลงนั้นมาก็หมายมีเด็กชายปองพล นินพร้อมนะ ก็ร่วมสร้างหมวกไหมพรมถวายจำนวนสองใบด้วยกัน ก็ขอหื้อผลบุญกุศลที่ได้ทำมานี้ หื้อได้เป็นพลปัจจัยหื้อได้อยู่ดีมีสุข เรียงลงนั้นมาก็หมายมีเด็กหญิงณัฐธิชา นินพร้อม พร้อมด้วยสร้างหมวกไหมพรมถวายพระสงฆ์ และก็แม่ชีจำนวนสองใบ ก็ขออนุโมทนาบุญในการสร้างในการถวายในครั้งนี้ เรียงลงนั้นมาก็หมายมีคุณพระบุญสมนะ ประเสริฐทรัพย์ คุณสารินี เสลิมทอง คุณดารัน เสลิมทอง นางสาวณัฐยา ศรีวงศา เด็กชายชินานา แสงประทีป ร่วมทำบุญนะ ได้ถวายหมวกหื้อพระสงฆ์จำนวนห้าใบ ก็ขออนุโมทนาสาธุในการทำบุญครั้งนี้ เรียงลงนั้นมาก็หมายมีเด็กหญิงธัญญาพัฒน์ เชื่อเพตานะ ก็ได้ทำบุญถวายปัจจัย บ่ใช่ถวายปัจจัย ถวายหมวกหื้อพระสงฆ์จำนวนสามใบ ก็ขออนุโมทนาบุญในการสร้างทำหมวกถวายแก่พระสงฆ์ในวันนี้ ก็ขอหื้อผลบุญกุศลศรัทธาทั้งหลายที่ได้ออกจื้อออกนามไปแล้วนั้น หื้อมีแต่ความสุขความเจริญนะ มีโชคมีชัย คิดอะไรก็ขอหื้อสมความมุ่งมาดปรารถนาทุกประการ อันว่าสัพพะเคราะห์ สัพพะทุกข์ สัพพะโศก สัพพะโรค สัพพะภัย สัพพะเสนียดจัญไร ก็ขอหื้อหมดจากตนตั๋วคณะศรัทธาทั้งหลายที่ได้ถวาย หมวกไหมพรมให้พระสงฆ์ครั้งนี้โดยการผ่าน คุณธนินรัตน์และคุณเมธินีพุ่มเพชรซึ่งเป็นสะพานบุญในการนำถวายครั้งนี้ก็ขอให้เป็นพระปัจจัยนำส่งให้ศรัทธาทั้งหลายได้อยู่ดีมีสุขอายุมั่นยืนยาวนะเกิดการอันใดก็ขอให้สมผลสำเร็จตลอดกาลตลอดถึงอายุได้120 ขวบ 9 พรรษาดังคาถาบาลีพระพุทธเจ้าเปิ่นได้กล่าวเอาไว้ว่าอย่าน้ำเลยเนอะ ยะถาวาริวะหาปูราปะริปูเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปฏิตังตุมัง ขิปะเวมัสสมิสันตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนะระโสยะถามานิโสติระโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสันตุมาเตภวะวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนะสีริสานิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวทันติอายุวันโนสุขังปะรังสาธุสาธุ ไปดูว่าหรอไปหรอ
ก็ ลุงนินนะครับในนามลุงนินหรือ
ลุงนินกับพี่เมย์นะคะ
นายธนินรัตน์พุ่มเพชรหรือพี่เมย์คือเมธินีพุ่มเพชร ต้องกราบขอบพระคุณ FC ทุกท่านนะครับที่มีเมตตาจิตบริจาคหมวกมาให้กับตุ๊เจ้าที่วัดโป่งงามหมวกอันนี้นะครับ เดี๋ยวตุ๊เจ้าก็จะ
เป็นสะพานบุญต่อ
เป็นสะพานบุญต่อโดยที่ ก็ถวายตุ๊ด้วยเดี๋ยวให้ตุ๊เลือกว่าจะเอาอันไหน
ตอนที่ตุ๊มา
ใบไหน
เดี๋ยวจากนั้นตุ๊ก็จะไปถวายตามวัดต่างๆ
จะเห็น
ครับเดี๋ยวตุ๊ก็จะถวาย
แม่ชีเดี๋ยวตุ๊ก็เดิน
ตามวัดต่างๆด้วยนะครับ ก็
จำนวน8 วัดที่อำเภอตำบลบ้านโป่งทั้งหมด
จำนวน 8วัดครับ
8 วัดของเรามี24 ใบ
8 วัดละ2 ใบ
ด้วยอำนาจบุญกุศลในวันนี้นะครับลุงนินแล้วก็พี่เมย์ก็ ขอให้ FC ทุกๆท่านที่มีจิตเมตตาเป็นบุญเป็นกุศล ขอให้ครอบครัวมีความสุขความเจริญกิจการงาน ใดๆก็ตามที่ทำอยู่ในขณะนี้ขอให้มีแต่ความเจริญก้าวหน้าประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองตลอดทั้งขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ
ห่มพระพุทธรูป
พร้อมกันนั้นก็ขอให้ การเดินทางไปทิศเหนือล่องใต้ก็ดีหรือจะไปไหนก็ดี หรืออยู่ที่ใดก็ดีขอให้ปลอดภัยจากพยันอันตรายทั้งปวง
เดี๋ยวผ้าห่ม
เราผมที่ไทยเลยไทยเลยก็ได้ก่อน
ตู้เจ้าจะไอ้นี่เลยห่มพระพุทธรูป
ของคุณพชร
คุณพัชระ
คุณพัชระยุวพัฒน์นะวันนี้ก็จะได้ใช้ละนะผมพระพุทธรูป
ค่ะ
เดี๋ยวก็ห่มเลยเห็นแล้ว
ผมตรงนี้
เห็นไหม
ตอนนี้ตุ๊เจ้าก็จะ เอา
ผ้าห่มที่คุณพชระถักมา
ผ้าห่ม ที่คุณพชระใช่ไหม
ใช่
ครับห่ม
ห่มตู้เจ้าได้เลย
ให้พระพุทธรูปเลยนะครับเพราะว่าหน้าหนาวมาแล้วเนาะอากาศเริ่มเย็นแล้วครับ
สวยเลย
สวยงามมากเลยครับ
สวยงามมากๆเลย
บุญกุศลที่คุณ
พชระ
พชระ ได้ถวายพระห่มพระพุทธรูปก็ได้อานิสงส์มากเลยทีเดียวนะครับ
หน้าหนาวพอดีนะ
หน้าหนาวพอดี
อนุโมทนาสาธุค่ะ
อนุโมทนาสาธุด้วยนะครับสวยงามจริงๆครับ
สวยงามมากๆเลย เขาเร่งถักด้วยนะตัวเนี้ยเพื่อจะเอามาทำบุญวันเนี้ย
ดีละได้ใช้ประโยชน์เลย
<laughs> ได้ใช้ประโยชน์ทันทีเลย
ลุงนิลกับพี่เมย์ก็มีความภาคภูมิใจมากเลยนะครับที่ ผู้มีจิตศรัทธาหรือ FC ที่
ไปใกล้
อุตส่าห์ถักนะครับ
สวยงามสวยงามมาก
ๆเก็บไว้
งานฝีมือ ไม่ว่าจะเป็นหมวกก็ดีเป็นผ้าห่มตุพระพุทธรูปก็ดี
<laughs>
จิตใจอันนี้นะครับที่ดีงามอันนี้ขอ ส่งผลให้ FC ทุกๆท่านทุกผู้ทุกนามนะครับ จงมีความสุขความเจริญทั่วหน้ากันด้วยนะครับ
มีที่เมย์โพสต์ที่เพจ แล้วก็เพื่อนสนใจที่จะถักเหมือนคุณพชระ ก็ส่งมาได้นะคะเพราะว่าทางเหนือเนี่ยหนาว
เพราะว่าอยากได้ตัวนี้เยอะกว่า
อยากได้เป็นผ้าห่มอย่างนี้ค่ะ
ผ้าห่มพระพุทธรูปเยอะกว่า
ผ้าห่มพระพุทธรูป
ถ้าตุ๊เจ้าบอกว่า
พระพุทธรูปใส่หมวกไม่ได้
ถ้าถักผ้าห่มได้ก็ดีนะครับ
เป็นผ้าห่มพระพุทธรูปได้ยิ่งดีมากเลย
ที นี้ขนาดเนี่ยมันประมาณนี้ครับผม
เท่ากันหมดเท่ากันได้เป็น สงฆ์
เดี๋ยวให้คุณพชระบอกว่าขนาดเท่าไหร่
พระพุทธรูปหน้าตัดเท่าไหร่ครับ
มันมีหลายรูปแบบหลายอันนี้เล็กสุดใหญ่สุด
บางคนเขาก็ถักเป็นผืนใหญ่ได้
ผืนใหญ่ได้
อ๋อ จะผืนใหญ่ผืนเล็กก็สามารถ
แล้วแต่ศรัทธาเลย
ให้ ลุงนิลกับพี่เมย์เป็นสะพานบุญได้นะครับ
ได้ขนาดนี้ก็โอเคละ
พี่เมย์กับลุงนิลก็ยินดีที่จะเป็นสะพานบุญให้นะครับ
เป็นสะพานบุญให้หรือไม่ก็ถ้าถนัดที่จะถักหมวก
มีประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 8
ก็ส่งหมวกมาก็ได้
ประมาณ7ลูกที่ขนาดนี้นะใหญ่กว่านี้หน่อยมีประมาณ7ลูก
มีอีก7 ลูก
มี7รูปครับพระพุทธรูปก็ประมาณนี้ครับ
รุ่นนี้
จะใหญ่กว่านี้อีกนิดนึงครับ
นิดหนึ่ง
ค่ะ
หน้าตัดแต่ละองค์ก็ไม่เท่ากัน
ถ้าเพื่อนๆคนไหนถนัดที่จะถักเป็นผ้าห่มพระพุทธรูปแบบนี้นะคะก็ถักได้เลยนะคะได้ใช้พอดีมันเข้าหน้าหนาวพอดี
ครับ
ใช้งานได้เลย
ใช้งานได้เลย
ใช้งานได้เลยครับ
แต่หมวกนี่เพราะว่าพระพุทธรูปใส่ไม่ได้เพราะมีชฎาไง
ใช่
แต่พระสงฆ์ไม่ใส่ได้
อันนี้ก็เดี๋ยวหมวกนี่
หมวกนี่จะเป็นให้ทางพระสงฆ์
ของพระสงฆ์
หลวงพ่อก็จะนำไปบริจาคจำนวน
8 วัด
8 วัดนะครับ
8 วัด
ทั้งพระทั้งชีครับ
วัดละ 2 ใบ
วันละ2 ใบ
วัดละ2ใบ2ใบนะครับ ถือว่าเป็นกุศลผลบุญที่นำพาท่านทั้งหลายนะครับ FC ทุกท่านนะครับ
จริงๆมัน น่ามีสัก36 ลูก
ไปสู่ความสุขความ
36 ใบนะ
นั่นแหละมันเหนือถึง
จะถวาย
เจริญ
แล้ว
พร้อมที่ผ้าไตรกฐิน
ใช่ความเหนือถึง
ในด้านของชีวิตยิ่งๆขึ้นไปนะครับ
นี่ถ้าเราไปถวายอีกตัวอีกลูกก็ไม่ได้
อันนี้ตุ๊เจ้าก็ดีใจมากนะครับที่ได้หมวกมาเพราะว่า
ตอนแรกก็ยังรุ้นเลยว่า 36
<laughs> ตุ๊ใบเก่าก็ใช้มาหลายปีแล้ว
อยากได้สัก30 ใบพอดีงานกฐิน มีพระมาส่งมารับกฐินก็จะถวายไปถวายไปจะได้แต่นี่มันไม่ครบ
เดี๋ยวเราจะ
ตุ๊ก็
ไม่ครบก็ไม่ถวายอ่ะเดี๋ยวองค์หนึ่งได้องค์หนึ่งไม่ได้
เดี๋ยวตู้เจ้าคือก็จะ เลือกไว้ใช้สองใบเนาะเพราะว่าวัดโป่งงามเนี่ยมีตู้เจ้าอยู่สององค์สองรูปนะครับ ก็เดี๋ยวใบไหนก็เอาตามอัธยาศัยนะครับ
ก็ขออนุโมทนาสาธุเนอทุกๆ FC ทุกท่านทุกคนที่มีจิตเมตตาเนาะ ขออนุโมทนาสาธุอยู่ดีมีสุขคิดอะไรก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุแล้วก็
อนุโมทนาสาธุ
วันที่23ครับ
วันที่ 23
หลวงพ่อช่วย พูดนิดหนึ่งครับ23วันทอดกฐินนะครับ
วันที่สามเราถวายที่หลังสุดก็ได้เพราะเราจะได้ทำคลิป
ก็เชิญชวนนะครับผมเชิญชวน
แต่ตอนแห่มาพร้อมกัน
เชิญชวนทอดกฐินนะคะ
FC หน่อยครับเพราะว่ายังทำยังทันอยู่ครับผม
เดี๋ยววันแห่ มีต้องถ่ายวิดีโอจากปากทองให้ดู
จะให้ตู้เจ้าช่วยเชิญชวน FC ทำบุญ23แล้วค่ะ
23เนี่ยครับ
ตอนนี้นะ <coughs> วันนี้ก็ ทางวัดก็เตรียมงานกฐินนะพรุ่งนี้จะมีการเทศมหาชาติตั้งแต่ตี
เรียบร้อยนะ
5ถึงเที่ยงคืนจะมีปล่อยโคมไฟ
เอาโคมไฟ
ผมไฟก็
จะคืนนี้คืนเทศมหาสันดรจะปล่อยโคมไฟจำนวน100 ลูก
คืนพรุ่งนี้เนาะ
คืนพรุ่งนี้ทั้ง100 ลูกจะปล่อยโคมไฟนะ FC ท่านใดอยากอยู่ใกล้ๆนะก็มาร่วมปล่อยได้นะ100 ลูกนะคืนพรุ่งนี้มีการเทศมหาชาติ
พอเทศมหาชาติเสร็จแล้ว
เทศมหาชาติเสร็จเราก็จะปล่อยโคมไฟ ทางญาติโยมที่มีใกล้ๆที่เขามีทุกข์มีอะไรเขาก็มาร่วมด้วยดังนั้นก็ขอฝาก FC นะ ช่วยกันเพราะในทางนี้ทางวัดเราก็ศาลา วิหารมันก็ใช้งานไม่ได้เลยตั้งองค์กฐินขึ้นก็ขอบอกบุญขอเมตตาท่านทุกศรัทธาที่เป็น FC ของคุณนงกับคุณเมย์นะช่วยส่งเสริมพระพุทธศาสนาตามจิตศรัทธานะไม่ได้บังคับว่าต้องมากต้องน้อยแต่ก็ขอให้มีจิตศรัทธาร่วมกันนะจากน้อยก็เป็นเยอะนะจากเยอะก็เป็นมากช่วย
เป็นสายทานบุญนะ
เป็นสะพานบุญโดยก็ทางวัดก็ขออนุโมทนากับโยมธนินรัตน์กับโยมมิทินีเป็นอย่างสูงด้วยที่ว่าเป็นสะพานบุญทุกครั้งที่ทำมาศาลาก็เสร็จไปละโรงครัวก็เสร็จละทาสีพระธาตุก็ได้อนุโมทนาบุญกับโยมธนินรัตน์กับโยมเมที่เป็นสะพานบุญให้ FC ที่ได้ร่วมกันนะบริจาคทรัพย์สินจำนวนเล็กๆน้อยๆของแต่ละท่านมารวมกันก็เป็นก้อนใหญ่ขึ้นมาเราก็สร้างสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะซึ่งศาลาที่ FC ช่วยกันสร้างโรงครัวช่วยสร้างวันนี้ก็ได้ใช้แล้ว
วันนี้ก็ได้ใช้
แม่บ้านกำลังเตรียมอาหารอยู่ในโรงครัวใหม่ เป็นงานแรกเลยที่ได้ใช้
เดี๋ยววันนี้1 ทุ่มก็จะมีการกวนข้าวทิพย์ใช่ไหมครับ
<laughs> เดี๋ยวเราจะมีกวนข้าวทิพย์
ทุ่มหนึ่งคนเดี๋ยวค
จ้ะ
เดี๋ยุวจะถ่ายคลิปให้ดูครับ
ณโยมก็อาจจะมาถ่าย
เดี๋ยวเราจะถ่ายกวนข้าวทิพย์
โรงครัวให้ FC ดูว่าโรงครัวมีชื่อหมดเป็นโรงครัวของ
<laughs>
FC เลยนะไม่ใช่โรงครัวของใครแต่วันนี้ใช้ประโยชน์เต็มที่ละ
ได้ใช้งาน
ไอ้ตรงศาลาที่ช่วยสร้างก็จะเป็นที่ถวายกฐินด้วย
ศาลาก็ได้ใช้งานจริง
ใช้งาน ให้ก็ขอฝากนะขออนุโมทนาด้วยสาธุสาธุ
ยังทำบุญกับพี่เมทันนะคะรวมสายทานบุญมาค่ะมาที่วัดโป่งงาม
ยังทันครับ ถึงวันที่ 23นะครับลุงดินกับพี่เมย์ก็ยินดีเป็นสะพานบุญให้นะครับ
โอเค
ครับ
เอาไว้พบกันคลิปต่อไปเนาะ
เนาะ ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อนุโมทนาสาธุ เรียบร้อย